ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระไตรปิฎกออนไลน์ เล่มที่ 32-4 หน้า 179 ถึง 180 พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย อประธาน 5 อุปาลิวรรค หมวดว่าด้วยพระอุบาลี ลำดับที่ 7 สยนทายกเถราปทาน พระอรหันต์ลำดับที่ 48 ในพระไตรปิฎก พระสยนทายกเถระประกาศประวัติในอดีตชาติของตนกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้ถวายที่นอนอันเลิศ ปูลาดด้วยผ้า แด่พระผู้มีพระภาคพระนามว่าสิทธัตถะ ผู้มีพระทัยประกอบด้วยเมตตา ผู้คงที่ พระผู้มีพระภาคชินเจ้า ทรงรับที่นอนและที่นั่งอันเป็นกัปปิยะแล้ว เสด็จลุกจากที่นอนนั้น เหาะขึ้นสู่เวหา ในกัปที่ 94 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายที่นอนไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี่เป็นผลแห่งการถวายที่นอน ในกัปที่ 51 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระนามว่าวรุณเทพ สมบูรณ์ด้วยรัตนะเจ็ดประการ มีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล
เทียนส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากพวกเรายังรักษาศีลและภาวนา ทั้งโลกาเทียนจะอยู่คู่คัมภีร์
สวัสดีค่ะ